อันนี้คือสังกะสีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหล็ก แล้วก็อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นหม้ออลูมิเนียมนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นการสลักบนวัสดุที่แตกต่างกันนะครับอ่าหลังจากบังปล่อยคลิปสอนสลักชื่อบนลงโลหะด้วยมัสตาร์ดนะครับนี่ก็มีคนมาถามเลยครับว่าทำบนสแตนเลสได้ไหมทำบนอลูมิเนียมได้ไหมวันนี้บังจะทำคลิปสรุปทีเดียวเลยนะครับนี่อ่าแต่วิธีการทำบนเหล็กกล้าและสนิมเนี่ยหรือว่าเหล็กที่สนิมไม่ขึ้นนะครับเราต้องใช้นี่ครับต้องใช้ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับส่วนคลิปมัสตาร์ดนะครับหรือว่าคลิปเหล็กที่ขึ้นสนิมสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับนี่เดี๋ยววันนี้บังจะทดลองให้ดูให้ครบทุกอย่างเลยนะครับก่อนอื่นให้ไปหานี่ครับน้ำส้มสายชูผสมกับเกลือนะครับนี่ อ่าแล้ววิธีการทำนะครับให้เราไปหาสติกเกอร์มานะครับแล้วก็ทำการไดคัตแต่ถ้าใครมีฝีมือในการแกะสติกเกอร์ก็สามารถใช้คัตเตอร์แกะสลักให้เป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นโลโก้ที่เราต้องการได้เลยนะครับแต่ในคลิปเนี่ยบังเอาสติกเกอร์เนี่ยไปให้ร้านไดคัตนะครับเพราะว่าบังเนี่ยแกะสติกเกอร์ไม่เป็นครับนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับแล้ววิธีการติดนะครับนี่มาดูนะครับว่าติดยังไง นี่นะครับก่อนอื่นให้ทำความสะอาดบนชิ้นงานที่เราจะทำการติดนะครับโดยใช้น้ำสบู่แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับหรือจะใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับนี่เช็ดให้แห้งครับ แล้ววิธีการลอกสติกเกอร์นะครับวิธีที่ดีที่สุดคือเราลอกอย่าให้อักษรหลุดแม้แต่ตัวเดียวนะครับวิธีการลอกของบังคือบังจะพับแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆสไลด์ลงมาครับนี่แบบนี้นะครับ อย่าดึงตรงๆนะครับเดี๋ยวอักษรมันจะหลุดออกเดี๋ยวมันจะติดยากนะครับ นี่นะครับทำแบบนี้นะครับ อ่าแล้วขั้นตอนการติดเนี่ยต้องเล็งให้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเราติดลงไปแล้วเราไม่สามารถดึงออกมานะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เสียหายนะครับนี่ติดแล้วติดเลยครับห้ามแก้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวอักษรครับนี่ นี่ติดปุ๊บก็ไล่ฟองอากาศให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้คัตเตอร์เนี่ยแกะตัวอักษรออกมาทีละตัวนะครับนี่ อ่าแล้ววิธีการสลักชื่อนะครับเราจะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ในคลิปเนี่ยบางจะใช้เป็นที่ชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์นะครับนี่หรือใช้ที่ชาร์จแบตอื่น power adapter อะไรก็ได้ครับที่มีความแรงดัน สิบสอง โวลต์นะครับนี่โดยที่ขั้วบวกเนี่ยจะไปติดบนชิ้นงานนะครับแล้วก็ขั้วลบเนี่ยเราจะคีบสำลีจุ่มน้ำส้มสายชูผสมเกลือแล้วก็เอามาจี้แบบนี้นะครับ อ่าบังใช้เวลาจี้ไปสามนาทีนะครับมาลอกสติกเกอร์ดูนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับนี่ นี่ครับมันกัดจนเห็นได้ชัดเลยครับนี่ นี่ครับงานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หม้อไม่หายแน่นอนครับแต่ถ้ายังหายเนี่ยก็สามารถทวงคืนได้ครับต่อให้ขัดแล้วมันก็ยังเหลือรอยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยบังจะเทสให้ดูนะครับว่าถ้าขัดแล้วมันจะออกหรือเปล่านะครับอ่าแล้วต่อไปบังจะเทสบนสแตนเลสนะครับอ่าวิธีการทำก็เหมือนเดิมครับขั้วบวกติดกับชิ้นงานขั้วลบเนี่ยใช้จี้ด้วยสำลีครับนี่ สแตนเลสเนี่ยก็ใช้เวลาไปสามนาทีเหมือนกันนะครับมาลอกดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับอ่าแล้วก็บังลืมบอกนะครับสติกเกอร์เนี่ยบังแนะนำให้ติดตรงข้างล่างให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนในคลิปครับดูครับนี่ อ่ามันจะกินข้างล่างด้วยนะครับนี่ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวสแตนเลสเดี๋ยวบังจะขัดให้ดูท้ายคลิปนะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นสังกะสีนะครับอ่าสังกะสีเนี่ยบังจะไม่ก่อคลิปนะครับเพราะว่ามันดำง่ายสุดแล้วครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานครับนี่จี้ปุ๊บดำปั๊บเลยครับ นี่อันนี้บังจะไม่กอคลิปนะครับนี่ นี่ครับแค่นี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับนี่สังกะสีมันกัดก่อนง่ายครับนี่ นี่ครับ จี้ทีเดียวก็สามารถเช็ดทำความสะอาดลอกได้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ อ่าแล้วก็คือสาเหตุว่าทำไมบังถึงเตือนให้ติดสติกเกอร์ให้หนาๆนะครับอ่าข้างล่างเนี่ยถ้าไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวสำลีมันจะไปกินข้างล่างด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวบังจะ test ทดสอบการลบให้ดูนะครับนี่บังจะใช้ไข่ปลาวาฬในการขัดนะครับแล้วมาดูกันว่ามันจะขัดออกหรือเปล่านะครับนี่ อ่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับมาดูกันนะครับนี่ อ่าเป็นไงครับ นี่ครับมันกินลึกเข้าไปข้างในนะครับมันไม่ใช่กินแค่อาผิวนะครับนี่มันกัดลึกลงไปเลยครับถ้าเอามือลูบเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงความสากเลยนะครับนี่ มันกินลึกเข้าไปโอ้ยังร้อนอยู่นิดหน่อยครับนี่ดูครับเงาไม่เงาครับ เงาเฉพาะจุดที่บังขัดนะครับ ดูเอาครับนี่ดูเอาความแตกต่างเดี๋ยวไปดูในบ้านดีกว่าครับมันสะท้อนแสงนี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่เห็นเลยว่าบังใช้โทรศัพท์รุ่นไหนถ่ายนะครับและของที่บังแนะนำให้ทำการสลักชื่อเป็นอย่างยิ่งอย่างเช่นตัวนี้นะครับ